ท่านผู้ชมเจ้าขาดวงรายเดือนประจำวันที่ 1-30 กันยา 2566 ค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันกลางคืนนะคะคุณสามารถเข้ามาฟังได้พร้อมกันเลยค่ะคุณขาท่านผู้ชมเรื่องของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะดวงการงานต้องบอกคุณจะมีโอกาสโชคดีประสบความสำเร็จแล้วนะคะเพราะที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยคุณขาทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อยมากมายค่ะแต่วันอาทิตย์นะคะต้องบอกตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีโดยเฉพาะเรื่องงานเลิศมากค่ะ ในเรื่องราวของการเงินค่ะคุณขาบอกเลยนะคะคุณมีโอกาสได้ปรับฐานเงินเดือนที่ดีเพราะงานดีเมื่องานดีเงินถูกสนับสนุนคุณขาดังนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์การงานการเงิน2ข้อนี้ดีค่ะคุณขาแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายหลายคนที่เกิดวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่ร้อนรนเรื่องการจ่ายเงินนะคะดังนั้นเรื่องการเงินต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเพราะคนเกิดวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่อำเภอใจในการใช้เงินค่ะมาเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่โสดค่ะคนเกิดวันที่คนโสดต้องบอกช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยไม่มั่นใจตัวเองในเรื่องความรักคุณคะกลัวความรักขึ้นมาซะงั้นมีความรู้สึกว่าพอความรักสมความปรารถนาเรากลับถอยห่างคุณคะแสดงว่าด้วยตัวคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมจะมีความรักให้ปฏิเสธถ้าคุณเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าใครมารักคุณคุณขาถ้าเกิดคุณไม่ปฏิเสธตอนแรกคุณขาเขาจะช้ำใจมากมายเพราะจริงๆแล้วคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนั่นเองค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะที่เกิดวันอาทิตย์บอกเลยค่ะช่วงระหว่างนี้ระหองระแหงกันด้วยอารมณ์ระหองระแหงกันด้วยเหตุผลต่างๆที่ดูรู้สึกว่าต่างคนต่างมีมุมมองที่ต่างกันคุณขาบางทีอีกคนนึงต้องนิ่งนะคะเพื่อให้เรื่องราวต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีคุณชีวิตคู่เป็นแบบนี้ละค่ะมีปากมีเสียงกันบ้างอดทนสักนิดค่ะแล้วทุกอย่างจะดีนะคะคุณขา เรื่องของสุขภาพค่ะบอกเลยนะคะคุณขาคุณทำงานคุณซีเรียสมากค่ะ 1 ภาวะความเครียดสูงขึ้นในช่วงนี้นะคะ 2 คุณนั่งกับที่นานเกินไปมีภาวะในเรื่องของคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมต้องระมัดระวังค่ะนั้นดูแลตัวเองดีๆนะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่าเรื่องสุขภาพถ้าเกิดกลับมาดูแลตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างแล้วทุกอย่างจะดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะบอกเลยนะคะเรื่องของการงานค่ะอะไรก็ตามที่ร้ายๆจะกลายเป็นเรื่องดีคุณขาคุณเจออะไรติดขัดเรื่องอะไรดวงการงานรุ่งพุ่งแรงมากเตรียมตัวเตรียมใจกับการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินบอกเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณกำลังจะปรับทุกสิ่งอย่างค่ะปรับวิธีการเก็บเงินปรับวิธีการใช้ชีวิตปรับทุกเรื่องราวทั้งหมดพอปรับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้คุณค่ะเพราะดวงการเงินคุณดีค่ะมาสู่เรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะเดือนนี้คุณต้องเริ่มเปิดใจคุณขาเพราะความรักเริ่มเข้ามาคุณมีหลายสิ่งหากที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณกังวลใจ มีหลายสิ่งที่คุณเคยบาดเจ็บคุณขานั่นมันคือเคยบาดเจ็บคุณขาแต่ไม่ใช่ปัจจุบัน ถ้าคุณไม่ move on กับคนเก่าๆไม่ move on กับเรื่องเก่าๆคุณจะไม่สามารถมีความรักครั้งใหม่ได้เลยค่ะความรักดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะสำหรับคนโสดเปิดใจนิดแล้วอะไรจะดีค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงระหว่างนี้ดิฉันแนะนำเลยค่ะให้คุณชวนกันไปทำบุญนะคะชวนคู่รักไปทำบุญชวนคู่รักไปสานเรื่องความรักไปพูดคุยไปรีแลกซ์กันบ้างค่ะเพราะที่ผ่านมาคุณเองปล่อยผ่านกันเรื่องราวที่แบบจะใช้ชีวิตคู่กันมาอะไรคุณปล่อยผ่านแปลว่าคุณไม่ได้พูดคุยกันค่ะคุยกันหน่อยค่ะแล้วชีวิตคู่จะดีนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะดิฉันบอกเลยค่ะภาวะไมเกรนสะสมค่ะต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้เป็นช่วงภาวะความเครียดคุณขาคุณต้องปล่อยวางให้มากที่สุดอะไรก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าเริ่มเครียดคุณหาความคิดบวกเนี่ยเข้ามาผลักในความคิดลบออกไปจากชีวิตเพียงเท่านี้ค่ะภาวะไมเกรนก็จะดีขึ้นเรื่องบางเรื่องแก้ไขไม่ได้ต้องให้เวลาแก้ไขนะคะท่านผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะดวงการงานบอกเลยนะคะเรื่องงานเนี่ยจะสำเร็จทุกสิ่งอย่างอะไรที่คุณหวังไว้อะไรที่คุณรอค่ะคุณจะสมหวังตามความปรารถนามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในทิศทางที่ดีนะคะส่วนเรื่องการเงินค่ะช่วงระหว่างนี้อย่าเพิ่งทำเอกสารใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งตัดสินใจในการครอบครองทรัพย์สินช่วงนี้ใจเย็นๆก่อนคุณขาให้ผ่านพ้นนะคะเข้าสู่เดือน10น่าจะดีกว่าเดือน9นะคะคุณขาส่วนเรื่องความรักดิฉันบอกเลยคนโสดหากช่วงระหว่างนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะโสดไม่อยากจะยุ่งใครแต่ความรักก็เข้ามาค่ะคุณขาคุณขาคุณปฏิเสธนะคะดิฉันอยากให้คุณพร้อมถึงจะมีความรักเอาง่ายๆคือคนโสดจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าไม่ใช่ให้ปฏิเสธค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงระหว่างนี้ดิฉันบอกเลยค่ะไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะคุณเข้าใจกันมากขึ้นค่ะความรักเนี่ยทำความสัมพันธ์ทำความเข้าใจกันมากขึ้นที่ผ่านมาเจออะไรกันมาเยอะค่ะช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงความรักที่ไปได้เรื่อยๆค่ะคุณคะเรื่องสุขภาพนะคะช่วงระหว่างนี้คุณใช้สายตาเยอะมากเล่นโทรศัพท์มือถือนอนก็มองนั่งก็มองตาก็จ้องแต่จอคอมคุณขามีภาวะสายตาเมื่อยล้าหรือมีภาวะตาที่อาจจะมีปัญหาได้คุณขาพักสายตาบ้างนะคะไม่งั้นอาจจะมีภาวะตัดแว่นนะคะเปลี่ยนเลนส์หรือสายตาเพิ่มหรือลดอะไรก็ตามที่มีภาวะสายตาจะเกิดคุณต้องระวังค่ะคุณสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนค่ะดิฉันสรุปรวมให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะดวงการงานค่ะช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะมีงานเยอะหน่อยอาจจะมีภาวะงานที่รู้สึกว่าไม่ลงตัวคุณขาอดทนอีกสักนิดคุณมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะงานเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ปัญหาเข้ามาให้เราเนี่ยได้สัมผัสคุณขางานคุณผ่านอย่างแน่นอนแต่ช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยแต่สุดท้ายค่ะผลของงานจะเป็นบทสรุปที่ดีให้คุณก้าวหน้าก้าวไกลในอนาคตค่ะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินเดือนนี้ต้องบอกดีขึ้นค่ะมีช่องทางรายรับที่เพิ่มขึ้นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินอะไรที่คุณซื้อทิ้งไว้เป็นมูลค่าที่ดีอะไรที่คุณทำทิ้งไว้การเงินจะกลับเข้ามาไอ้เรื่องปันผลไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคุณขาจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายเอาง่ายๆทรัพย์สินที่คุณถือเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นดวงการเงินดิฉันไม่เป็นห่วงค่ะโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องเงินค่ะ เรื่องของความรักนะคะคนโสดดิฉันบอกเลยค่ะคนโสดช่วงระวังนี้ความคลุมเครือมีมากมายคุณต้องระมัดระวังนะคะช่วงระวังนี้ถ้าเกิดคุณจะมีความรักถ้าคลุมเครือแบบเนี้ยคุณบอกเขาว่าให้ไปจบซะก่อนให้เคลียร์ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาเริ่มกับเราไม่งั้นความรักคุณจะเก๊กซิมในอนาคตค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะดวงความรักต้องบอกไม่ได้แย่ค่ะคุณขาความสัมพันธ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นใครจะวางแผนการมีลูกช่วงนี้จังหวะที่ดีคุณขาคนที่มีชีวิตคู่ผ่านอะไรกันมาเยอะมากโดยเฉพาะคนเกิดวันพุธคุณขาทะเลาะวิวาทจีรันฟันแทงกันมากมายแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันได้เพราะชีวิตคู่ของคุณถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาใดๆค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะภาวะภูมิแพ้กำเริบค่ะใครที่มีภาวะของชีวิตที่มันแบบโรคประจำตัวช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะคุณเผลอเลยค่ะที่ผ่านมาคุณรู้สึกมันหายแล้วฉันไม่ต้องทานยาละมันหายแล้วฉันไม่ต้องดูแลตัวเองละฉันใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้นะคะคุณขาใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วให้กลับมาดูแลตัวเองเพราะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณเผลอเลยทำให้โรคประจำตัวเนี่ยกลับขึ้นมารุมเร้าต้องระมัดระวังค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะดิฉันบอกเลยดวงการงานคุณขาดวงปังมากผู้ใหญ่เอ็นดูค่ะต้องบอกคุณได้รับการพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนโอกาสนะคะและตัวคุณเองค่ะต้องบอกมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของงานช่วงระหว่างนี้ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้คุณขาอย่าอีโก้นะคะอย่ามีความรู้สึกอารมณ์พุ่งพล่านนะคะอย่าเอาแก่ใจตัวเองค่ะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณถูกเล็งจากผู้ใหญ่ค่ะว่าเอ๊ะจะให้โอกาสเธอดีไหมแต่ดวงดีแบบนี้คุณได้รับโอกาสนั้นอย่างแน่นอนค่ะดวงการเงินบอกเลยค่ะการเงินกำลังจะทิศทางดีคุณขาช่องทางรายรับจะมีมามากขึ้นนะคะรวมถึงการเงินเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับได้มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นสบายใจได้การเงินถือว่าดีค่ะส่วนเรื่องความรักนะคะคนโสดช่วงระหว่างนี้คุณดิฉันอิจฉาคุณจังเลยค่ะความรักจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิตค่ะคุณขากินเด็กเหรอคะคุณตายดิฉันอิจฉานะคะคุณเองจะมีโอกาสเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาจีบคุณค่ะใครในชีวิตที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่เคยโดนจีบคุณเตรียมตัวนะคะช่วงเดือนกันยาเนี่ยคุณมีโอกาสพบรักที่น้อยกว่าและมีโอกาสโดนจีบค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วงระหว่างนี้ห่างเหินเรื่องความรักเพราะหลายคนมีเหตุผลว่างานเยอะมันคือข้ออ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความรักคบกันมายาวนานอาจจะมีจังหวะชีวิตที่มีการเบื่อหน่ายกันบ้างดิฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะนึกถึงข้อดีกันให้มากคุณขาข้อดีเป็นสิ่งสำคัญนะคะนึกถึงให้มากค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่อะไรที่ยอมได้อะไรที่พูดคนไกลได้ก็เริ่มต้นใหม่สิ่งดีจะเกิดขึ้นค่ะคุณขาสำหรับเรื่องสุขภาพกับคุณขาภาพรวมเนี่ยดีมากระบบภายในต่างๆดีค่ะแต่เรื่องผิวต้องดูดีๆนะคะคุณขาช่วงระหว่างนี้คุณไม่ดูแลตัวเองเลยไม่กันแดดไม่ใดๆทั้งสิ้นมีโอกาสฝ้าขึ้นนะคะมีโอกาสมีภาวะเรื่องของผิวเนี่ยแตกหรือมีโอกาสภาวะผิวที่มีปัญหาคุณขาลองดูครีมบำรุงก่อนนอนทาสักหน่อยเพื่อดูแลบำรุงผิวจากภายนอกคุณขาคุณเข้าใจไหมคะภายนอกคือโหงวเฮ้งที่นี้ค่ะปรับให้เกิดความสมบูรณ์สมดุลเท่านี้เองทุกอย่างจะดีสำหรับเรื่องโหงวเฮ้งกับผิวพรรณค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของงานนะคะใจร่มๆค่ะช่วงระหว่างนี้เนี่ยดิฉันไม่แนะนำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่แนะนำให้คุณลาออกจากงานไม่แนะนำให้คุณเปลี่ยนงานไม่แนะนำให้คุณมีความรู้สึกว่าฟุ้งกับเรื่องราวฉันจะต้องไปนู่นนี่นั่นคุณขาจังหวะยังไม่ใช่ค่ะเพราะถ้าคุณออกจากงานคุณมีโอกาสเสี่ยงตกงานนานมากนะคะเพราะดวงยังไม่เปิดในเรื่องของงานถ้าคุณมีที่เก่าคุณทำไปก่อนแล้วคุณท่องไว้ว่าดีใจที่มีงานทำค่ะคุณขางานอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะใจร่มๆค่ะเดี๋ยวโอกาสมันจะมาเองแต่ถ้าเปลี่ยนช่วงนี้คุณอาจจะหนีเสือปะจระเข้นะคะเหนื่อยแน่นอนใจร่มๆค่ะเรื่องของการเงินค่ะระมัดระวังการใช้เงินหน่อยนะคะช่วงระหว่างนี้จ่ายเงินเยอะมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพของตัวเองคุณขาถ้าเกิดในกรณีที่คุณมีรายจ่ายแต่เป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงค่ะบางทีการที่คุณแบบประมาณว่าเผลอเลอปล่อยปละละเลยแทนที่จะรักษาแบบนี้3วันก็หายแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่กินยาฉันไม่สม่ำเสมออาจจะระยะยาวจ่ายยาวเลยก็ได้ดังนั้นเรื่องสุขภาพกลับมาดูแลตัวเองนิดนึงค่ะเรื่องเงินจะได้คุณมีเงินเก็บนะคะไม่ใช่เก็บเงินเพื่อไปรักษาสุขภาพคุณดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณขาท่านผู้ชมเจ้าขาสำหรับคนโสดนะคะดิฉันบอกเลยค่ะคุณจะมีโอกาสนะคะได้เพื่อนเป็นแฟนหรือเปล่าสถานะคนใกล้ตัวอาจจะมีแอบมาหลงรักคุณหรือคุณไปแอบหลงรักเขาคุณคะดิฉันจะห้ามดีไหมคะห้ามไม่ได้นะคะเพราะเรื่องราวแบบเนี้ยมันความรักมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกสถานะคุณแต่บางทีบางอย่างเนี่ยเมื่อเราเจอเพื่อนเราแล้วเรารู้สึกเราแอบไปหลงรักเขาถามเขาก่อนเขารักเราหรือเปล่าดังนั้นคุณต้องพิจารณาดีๆนะคะคุณไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะทุกข์ในระยะยาวคุณคะต้องดูดีๆค่ะคุณสำหรับคนที่มีคู่นะคะดิฉันบอกเลยคุณต้องปล่อยวางให้มากเลยค่ะคุณคะดิฉันบอกแบบนี้นะฮะ ยิ่งคบกันนานขึ้นเนี่ยเขาบอกชีวิตความห่วงใยมันน้อยลงครับดิฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะใช้คำว่าเตือนสติก็ได้คุณกลับมาเติมเต็มหน่อยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของคนมีคู่คุณค่ะแล้วจะดีค่ะเพราะถ้าเกิดไปเริ่มต้นใหม่หรือคุณเบื่อคุณปฏิเสธความรักเก่าเนี่ยดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะคุณพลาดโอกาสครั้งสำคัญค่ะคนที่คบอยู่ปัจจุบันอาจจะดีที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะดิฉันบอกเลยคุณขามีโอกาสนะคะเอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบออกกำลังกายมากเกินไปนอนผิดที่ผิดทางนั้นต้องระมัดระวังขยับเขยื้อนตัวเองช่วงนี้ค่ะเพราะมีโอกาสเกิดความอักเสบในทุกจุดของร่างกายได้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะเรื่องของการงานต้องระมัดระวังนะคะโอกาสในการโดนขัดแย้งกันมีสูงคุณขาท่านผู้ชมช่วงระหว่างนี้เรื่องการงานเนี่ยหูต้องไม่เบาคุณจำไว้นะคะคนดีหูไม่เบาค่ะคุณขาบางทีไปฟังอะไรมาบางทีเขาโกรธกับคนนี้แต่เขาก็อยากจะเราได้เป็นพวกก็มาพูดกับเราให้ไปโกรธคนนี้ด้วยอย่าเด็ดขาดคุณขาไม่ใช่เรื่องของเราปล่อยเขาค่ะคุณดังนั้นไม่งั้นคุณจะมีผลในเรื่องของงานเพราะทัศนคติต่างๆมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในเรื่องของงานสูงมากต้องระมัดระวังค่ะเรื่องของการเงินนะคะคุณขาดิฉันบอกเลยค่ะคุณจะมีโอกาสได้อะไรมาแบบฟลุกนะคะมีโอกาสโชคดีหลายสิ่งค่ะคุณขาใครทำอาชีพใดๆก็ตามจะมีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกถือว่ามีความโชคดีตลอดเดือนกันยานะคะเดี๋ยวขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะคุณขาท่านผู้ชมขาเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคุณต้องบอกแบบนี้ค่ะคนโสดเนี่ยความรักครั้งเก่ากลับมาค่ะคุณขาพิจารณาดีๆนะคะคุณดิฉันอยากจะบอกมี1ก็มี2นะคะความรักครั้งเก่าจะหวนกลับมาสำหรับคนที่โสดค่ะคุณขาพิจารณาดีๆถ้าเป็นดิฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะให้เริ่มต้นใหม่กับใครใหม่ๆน่าจะดีกว่าสำหรับรักครั้งเก่าค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะมีเกณฑ์ข่าวดีค่ะคุณขาคุณจะได้รับการมั่นหมายคุณจะมีโอกาสที่คบกันมานานแล้วอาจารย์ถามเมื่อไหร่จะได้แต่งคุณจะได้คำตอบนะคะใครที่ยังไม่มีลูกก็จะมีโอกาสสมความปรารถนาคุณความรักชีวิตคนมีคู่คนที่เกิดวันเสาร์ต้องบอกดีมากๆคุณคะสมความปรารถนาตลอดเดือนกันยายนค่ะคุณเรื่องสุขภาพนะคะดิฉันบอกเลยค่ะช่วงระหว่างนี้เนื่องจากคุณเป็นมีภาวะภูมิแพ้คุณมีภาวะชีวิตที่แบบประมาณว่าต้องระมัดระวังตัวเองสูงมากไม่ว่าจะเป็นกลิ่นไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นความเย็นความชื้นต่างๆความภูมิแพ้ประจำตัวคุณมีโอกาสกำเริบได้ในช่วงนี้พักผ่อนให้เพียงพอทานของอุ่นๆนะคะแล้วก็ห่มผ้านอนหลับฝันดีเพียงเท่านี้ชีวิตคุณจะปลอดภัยในเรื่องภูมิแพ้ค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกด Subscribe ด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นหนึ่ง